ค่ะยังอยู่ต่อกับอิงฟ้าคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเราได้เห็นคลิปนะที่อิงฟ้าไปเล่นเกมแล้วก็ได้รางวัลด้วยคุณได้รางวัลเป็นเพชรแล้วก็ที่ดินนะกรี๊ดลั่นเลยทีเดียวนะคะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปถามเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะ
การเล่นเกมกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็คือผู้เข้าประกวดที่ก็จะได้เล่นทั้งหมดแล้วก็มีพี่ๆทีมงานด้วยหนูว่าเป็นดวงมากกว่าที่เราแบบได้อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องขอบคุณทาง PWJ ที่เขาแบบทำกิจกรรมอันนี้ขึ้นมาให้เราได้แบบเป็นหนึ่งผู้โชคดีในนั้นที่ได้ที่ดินไปกรี๊ดโอ้โหสาวแตกค่ะแบบกรี๊ดลั่นแบบดีใจอะไรเงี้ยค่ะ200 ตารางวาค่ะ
เอาสองมันอยู่ที่ไหนสองแต่ว่าอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่
อยู่ติดถนนที่กาญจนบุรีค่ะ
ในอำเภอเมือง
โอ้ยังไม่ได้ plan แต่คิดว่าน่าจะให้คุณแม่ ด้วยค่ะก็รู้สึกเหมือนกันเพราะว่า มันเหมือนกับว่า ยิ่งตอนช่วงที่เราโดนดราม่ามากเท่าไหร่เงี้ยค่ะผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับเขาก็ยิ่งอยากให้กำลังใจอยาก support เรามากเท่านั้นคว้าแน่นเลยนะตอนนี้งานก็ <laughs> หลังสามมื้ออาหารมีอยู่จริงค่ะเช้ากลางวันเย็นก็ตั้งแต่แบบได้มงมาก็คือยังไม่ได้หยุดเลยจนถึงแบบวันนี้ยังไม่ได้หยุดเลย
เช้าสุดตื่นกี่โมงคะ
ตี 5ค่ะ
จบที่กี่โมง
โอ้เที่ยงคืนตี 1ก็มีค่ะก็กอบโกยให้ได้มากที่สุดแล้วหนูก็อยากจะตอบแทนองค์กรตอบแทนบอสด้วยที่เลือกเราให้เขารู้สึกว่าไม่ผิดหวังที่เขาเลือกเราก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าหลังบ้านแฟนคลับหลังบ้านเขาก็ทำงานกันเต็มที่จริงๆแฟนคลับที่แบบทำกระแสทำนู่นนี่นั่นให้เราอ่ะคือเขาก็ไม่ได้อะไรจากเราอ่ะแต่เหมือนเขาอยากเห็นรอยยิ้มอยากเห็นความสุขเราเพราะรู้ว่าเราทำงานหนักก็เลยแบบอะไรที่แบบช่วย support เราได้เขาก็อยากช่วยในการที่จะแบบทำหลังบ้านให้มันแบบปังมีบ้างบางทีก็เบอร์บ้าง ใช่งานเช้าๆบางทีก็มี
สะกิดน้องช่วย
ก็จะมีน้องๆช่วยบ้างบางทีแต่ว่า มันเป็นเหมือนกับว่าเรานอนตื่นมามันก็หายเหนื่อยเพราะมันเป็น moment ที่หนูเฝ้ารอคอยมาตลอดชีวิตว่าเราวันหนึ่งเราอยากจะมีงานเยอะๆแบบยุ่งๆเหมือนดาราบ้างอะไรเงี้ยใช่
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เก่งนะแล้วก็คือต้องบอกว่าสู้งานเหมือนกันนะคะเธอบอกว่าอยากเข้ามาอยากให้งานเข้ามาเยอะๆช่วงกอบโกยและกันอยากตอบแทนทางกองประกวดนะคะคุณณวัฒน์ด้วยนะบอกว่าอยากตอบแทนบอสที่เลือกเรานะคะส่งกำลังใจแล้วกันนะคะเพราะว่าแฟนคลับของเขาเนี่ยก็คือต้องบอกว่าให้กำลังใจกันดีมาก
ใช่แล้วค่ะ อืม อา ใช
นะคะติด่ตามผลงานกันตลอดไปนะคะเรื่องราวของการเล่นเกมนะบางคนมีแฮชแท็กบอกว่าอิงฟ้ามากับดวงไง
โอ้แต่ดวงเขาดีมากๆจริงๆนะ
จริงค่ะ
เออ